Hell Kitchen ครัวนรก เอาละ What the hell เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เฮ้ย ไอ้หนุ่ม Oh my god Oh my god โอเค Oh my god โอ้ยครัวนรกจริงครับผม อ่า นี่มีเฟรนช์ฟรายอยู่ทำการ เฮ้ย พี่ช่วยๆกันทำหน่อย ใครมันทำครัวไหมวะเนี่ยเฮ้ย ออกไป มันใช้ไม่ได้แล้วพี่ ครัวไหม้แล้วโอ้ยพี่น้อง โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยทำไปทำไมล่ะครับพี่ โอ้ย เฟรนช์ฟรายตู้ อายครัว นรกของแท้ครับผม จุ่มไปก่อน จุ่มไปก่อน อย่าเพิ่งทำไหมนะ เอาเอาออกไปดี จะมาใส่ดีทำไม พี่น้อง โอ้ยเนาะโอ้ยโอ้ยพี่ทำอะไรทำอะไรทำอะไร โอเค ได้ละ โอเคหุบปากมานี่ก่อน โอเค โอเคทำการเอาเฟรนช์ฟรายแปะปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค เอ่อโอเค เฟรนช์ฟรายมีหลายออเดอร์ โอเค ผมไปเสิร์ฟก่อน What the hell วันนี้คืออะไรวะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นในนี้บ้างวะ เออ เอาไปเอาไปไปไปกินกินกิน โคตรครัวนรกเลยครับตอนนี้ พี่ทำอาหารกันเป็นปะเนี่ย พี่ โอ้ย พี่น้องครับ วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย และหนูประมาณห้าหกตัวอยู่ตรงนี้เนี่ย โอ้ my god ว้ายทำมาอีกแล้ว เออ คิน คินทำความสะอาดเถอะพี่ รวมถึงหนูด้วย ขอร้อง บาย ตาย มันโคตรแย่เลยพี่ โอ้ยพี่ หยุดทำครัวไม่เวิร์ก เฮ้ย ฟาดหัวสักทีหนึ่งดิ เออเฟรนช์ฟราย Where is my เฟรนช์ฟรายเบื่ออ๋อนี่ไงเฟรนช์ฟราย อืม อืม ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปบีบปี๊บ เออ นั่นแหละ นี่ครับผม ใครอยากได้ครับ อยู่นี่เลยครับผม เฮ้ย กิน รีบเอาเงินมา มองหน้าไหม แค่ยืนบนโต๊ะแค่นั้นเอง What the hell เฮ้ยไอ้หนุ่มมันยืน เอ เอฟ เค อะไรนะห้องนี้เนี่ยอ่า สั่ง พี่เขาเฮ้ยพี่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 ไม่ได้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 พี่พี่อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ย กรงแมวโคตรอันตราย เออนั่นแหละครับพี่จอดรับจอดรับจอดโอเค ไอ้หนุ่มทำหยังเหรอ เฟรนช์ฟรายผมหายไปไหน พี่ชายนะมันยังไม่สุก เฟรนช์ฟรายใครไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ด้วย เอาอันนี้ออกไป เฮ้ยเอาจานงูพี่ออกไป นั่นแหละรับประทานซะ แล้วก็รีบๆเอาเงินมาครับผม อืมนั่นแหละหกบาทนี่เหรอ ไม่ใช่ดิหกดอลลาร์หกดอลลาร์เท่ากับกี่บาทนะ สามหนึ่งสามสามสองหกหกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดสิบแปดบวก ไม่รู้เหมือนกัน ก็จะประมาณหนึ่งคุยโคตรแพงโอเคไม่ดูถูกหกดอลลาร์ละ อืมเฟรนช์ฟรายแล้วก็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 เฟรนช์ฟราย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 เฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มอย่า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 มานี่มานี่มานี่ มานี่ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปไหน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 โอ้โห มันยังไม่สุก โอเค มาคุยกับผมสักนิดหนึ่งนะ คือ คลิปนี้มันสั้นใช่ มันสั้น เอ่อเดี๋ยว ผมขอเวลาสัก ประมาณสามอาทิตย์ นะฮะผมจะทำการใช้สามอาทิตย์นี้เป็นประโยชน์มากที่สุด ด้วยการผมจะทำคลิปยาวหนึ่งชั่วโมง ใช่ วันฮอนกันเลยทีเดียวนะ ซึ่งผมมั่นใจถ้าผมไม่ทำตามสิ่งนี้นะ เออ คุณทำการเอาปืน เอ็ม สิบหก มาจ่อหัวผมได้เลยจะรอเล่นนะ อย่าทำจริง เออเพราะฉะนั้น คลิปหน้าไว้เจอกันครับ หนึ่งชั่วโมงถ้วน คลิปอะไรไม่รู้แหละ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย